โอเคครับผมทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น SCAR เลเวล3 2กระบอกเลยนะครับผมทุกคน มาดูกันว่าผมจะเจอไหมนะหลังจากที่ผมเล่นมาทุกคลิปเลยนะเว้ย คือ ไม่รู้สิผมว่ามันโกงมากๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคน คือแบบวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูเลยนะเว้ย คือแบบเอามาชาร์จแทนลูกซองเลยอะนะ <laughs> ไปดูกันทุกคนว่าผมจะเจอไหมนะ โอเค ทุกคนคนอยู่ด้านหลังผมครับ ผมต้องเอาปืนไปยิงเขาก่อนนะทุกคน เดี๋ยวตัวนี้ไม่นับแล้วกันนะทุกคน แต่คือแบบต้องยิงอะนะ โอเค สวย เอาไปยิงเขาก่อนนะทุกคน เฮ้ยนี่ไงด้านหน้าผมนะ โอเค สวยทุกคน โอ้โห ลากไม่เข้าหัวเลยนะ <laughs> โอเค ไปฟาร์มที่โรงสีกันครับทุกคน โอเค มาแลก SCAR นะครับทุกคนตอนนี้ สวยแล้วได้มาหนึ่งกระบอกแล้วนะ โอเคได้คลิปด้วย อันนี้ก็เป็นเลเวล2นะทุกคนสำหรับ SCAR นะ โอเค เปลี่ยนของไปนึงนะ เราไปตามหาอีกกระบอกหนึ่งกันครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เจอ SCAR แล้วนะทุกคน แต่ไม่มีของแต่งนั้นนี้ ก็ถือว่าใช้ทดแทนกันได้นะ มั้งนะ <laughs> มีชิปไหมเพื่อน โอ้โห ตาเหล่าใครไม่รู้นะ โอเคเฮ้ยคนด้านหลังเหรอ ใช่ครับทุกคน โอเค อุ้ย เสียงโคตรดังทุกคน โอ้โห เราแตกสิเพื่อน โอเค เอ้ย ตรงนี้มีด้วยปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอโยนระเบิดเข้าไปเช็คดูก่อนทุกคน หวังว่าเขาจะไม่ตายนะเว้ย โอเค มีจริงด้วยทุกคน รีบแตกสิเพื่อน นายไม่แตกเราแตก หูเราจะแตกแทนนะเว้ย <laughs> โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ผมตั้งไอ้วอลผิดว่ะเดี๋ยวนะ โอเค ถึงไหม สวยครับทุกคน รอยิงเลยนะรอบนี้ ด้านหลังไอ้วอลนะ มาดิ โอเค แม่ถ้าเขายังไม่แตกนี่หูผมน่าจะแตกก่อนนะทุกคน เสียงดังมากเลยนะเว้ย โอ้ยกอซ่าทุกคนโอ้ยชิป โอเคสวย โอเคมีตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะ ระบบ4ครับทุกคน สวยเลยนะเนี่ย ไอ้วอลด้วยนะ โอเค ไปเข้าวงทุกคน วงไกลด้วยนะเว้ย โอ้โห เข้าทันไหมเนี่ย ก็หวังว่าน่าจะทันแหละนะ <laughs> โอเค โอ้ยวงไกลจริงว่ะทุกคน ผมจะวิ่งเข้าทันไหมครับเนี่ย โอเคทุกคน ผมว่าถึงวงอย่างปลอดภัยเลยนะเว้ย ก็แลกกับการที่เสียยาน้ำทั้งหมดเลยนะ <laughs> โอ้โหเลยครับเนี่ย ทุกคนแล้วเมื่อกี้ผมก็ได้ชิปมาด้วยนะ เดี๋ยวผมอัพเป็นเลเวล3เลยแล้วกัน อาจจะไม่2กระบอกนะเว้ยแต่ผมว่ากระบอกเดียวก็เหลือๆแล้วอะครับ โอเค คนอยู่ด้านล่างนะทุกคน มาดิ เรายิงเลยนะ โอเค โอ้ยิงโคตรมันทุกคน มาดิ เอ้ยไม่แตก เฮ้ยไม่แตกอีกเหรอ เอาโดนล้าทุกคน โอ้โห ยิงอย่างเยอะไม่แตกได้ไงครับเนี่ย คนที่ขี่รถนี่น่าจะมีมิชานะนั่นไงทุกคนเป้าไม่ล็อกเลยนะเว้ยโอเค เอ้ยไม่แตกอีกแล้วรถมาครับทุกคน มาปะนั่นไงมายิงด้วยทุกคนโอเค โอ้โห มาดิ สวยแตกตัวก็ยังดีนะ เสียงก็โคตรดังนะทุกคนไม่มีเก็บเสียงนะ <laughs> รถเขาน่าจะขี่เข้าวงแล้วนะทุกคนผมว่า ใช่แล้วครับคนไปนู่นแล้วนะ โอเคดีที่เขาไม่ดักนะเว้ย กระสุนผมก็จะหมดแล้วนะ โอเคแต่เหรียญเรามีเยอะอยู่นะทุกคนเราก็แลกในตู้นี้ได้เลยนะเว้ย ใช่ทุกคนพูดถึงตู้เนี่ยผม spoil นิดนึงนะ คลิปหน้าเกี่ยวกับตู้นี่แหละนะมันเกี่ยวกับตู้นี้แน่นอนนะทุกคนโอเค แลกของนิดนึงนะทุกคน โอเคอุ้ยฟรีสองเขาเรียกอะไรสองกองนะกระสุน โอเค เราดูคลิปพวกนี้ด้วยนะเกี่ยวกับตู้นี่แหละทุกคนตู้แลกของนี่แหละนะ เราลุ้นเอาว่าเป็นคลิปอะไรนะครับผม โอเคสองกระบอกแล้วนะทุกคน ตอนนี้คนก็เหลืออีก7คนนะโอ้โหอัพ เลเวลปืนทีเสียกระสุนเยอะจังเลยวะเนี่ย30นัดเลยนะ โอเค อุ้ยหน้าคนครับทุกคน แต่ผมไม่มีเก็บเสียงว่ะ ไม่กล้ายิงเขาเลยนะ เขาเห็นผมไหมครับเนี่ย โอ้โหนั่นไง โอ้โหทุกคนคิดดูดิครับ ขนาดโดนเปิดก่อนนะครับเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะวิ่งเข้าไปใกล้แล้วค่อยยิงนะจะให้ดูแบบความรัวของมันไง แต่เมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วครับคือแบบโอ้โหเข้าหัวกี่เม็ดอะ 2-3 เม็ดเลยอะทุกคนโอ้โห ผมบอกนะปืนโกงที่สุดในเกมนี้แล้วนะเว้ยพูดไปทุกคลิปเลยนะเชื่อผมเลยทุกคน <laughs> มันโกงจริงไงใครที่มี skin SCAR ดีๆเนี่ยก็ไปลองเล่นดูนะครับทุกคนแต่ผมยังไม่เคย ถอด skin แล้วเล่นเลยนะว่ามันโกงไหมนะ โอเคกระสุนเรามีเยอะเลยนะอุ้ยของฟูเลยครับทุกคนคนนี้ โอเคสวยทุกคน โอเค ไอ้บอลเก็บไปเยอะๆนะอุ้ยรถมา น่าจะมีมิชาอีกคนนึงนะทุกคนคนนี้ นั่นไงมีมิชาอีกคนนึงนะ โอ้ยคนอยู่ด้านหลังผมครับทุกคน ตรงไหนอะ น่าจะบริเวณในบ้านนะทุกคน โอ้แต่ฝั่งนู้นมีกำแพงด้วยทุกคน โอ้โห กำบังโคตรดีนะทุกคน ผมอยู่หลังก้อนหินเงี้ยด้านหลังยิงผมได้สบายเลยนะเว้ย นั่นไงโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำ แต่ไม่เป็นไรทุกคนทั้งยาและไอวอลผมก็มีเยอะพอสมควรเลยนะ โอเครถมาทุกคนเขาเห็นผมไหมเนี่ย อยากไปยิงนะทุกคนแต่ไม่เอาดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเรายิงมันก็เหมือนแบบเราเปิดจุดนะทุกคน โอเค ทำได้แค่รอครับทุกคนตอนนี้เนี่ย มาวงบีบแล้วครับทุกคน ข้างผมนี่ก็เหมือนจะมีนะแต่ฝั่งนู้นทุกคนผมรออยู่นะ อีกไม่นานหรอกทุกคนผมว่าเราน่าจะได้ยิงเขาอยู่นะ เฮ้ยไงมาแล้วทุกคน ผมมาดิเพื่อน ผมมาสิ โอ้โหผมก็ลืมลาก ตรงนี้มีคนนะครับทุกคนเห็นปะขาวๆโผล่ๆมา โอเคผมมีไอวอลเยอะครับผม18ลูกอะเอาสิ โอเค โผล่ไหมโผล่ไหม ผมก็กลัวโดนสองฝั่งเลยนะ โอเค โผล่มาดิ นี่ไง ประมาณ2วิได้ทุกคนเมื่อกี้ลั่นโคตรไวนะฮะ โอเคโยนไปตัวนี้ต่อเลย เขาโยนมาเหมือนกันครับทุกคน โอเคไอ้วอล15ลูกมาสิ ผมคิดว่าผมน่าจะเข้าไปเล่นในโรงเรียนนี่นะทุกคนหวังว่าจะไม่มีคนดักนะเว้ย โอเคสวยทุกคนถ้ามีคนใช้ลูกซองดักนี่ตายนะผมบอกเลย โอ้ตัวนี้ก็มีคนบวกกันทุกคน อุ๊ยนั่นไงอู้เดี๋ยว เขาบวกกันอยู่ทุกคนบอกขอพันยาก่อนนะ โอ้โหมันจะเอาแม็กซิมมาด้วยนะทุกคน โอเค โอเค อุ้ยเขาไม่แตก โอ้โหทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังบวกกันนะ อุ้ย โหยิงไม่ทันอีกแล้ว โอเคทุกคน 1-1นะตอนนี้ แหมมีการพูดติดขัดเล็กน้อยนะทุกคน กำลังคิดอยู่จะพูดอะไรโอเคโอ้โหสกายเลอร์หน้าออกมามากทุกคนดูดิไอ้วอลโคตรเยอะเลยนะ มาครับทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการวัดกันเลยนะ ใครเปิดโดนหัวก่อนคนนั้นชนะผมว่า นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำนะ โอ้โหเขาเปิดโดนหัวผมอ่ะทุกคนโอ้ ก็ประมาณนี้นะทุกคนแม่เสียดายจังหวะสุดท้ายเขาเปิดโดนหัวผมก่อนนะโอ้โห โอเคครับผมทุกคนประมาณนี้นะสำหรับสกา เลเวล3 2กระบอกนะ คือแบบมันโกงมากเลยเว้ยทุกคนผมอยากให้ทุกคนไปเล่นนะมันโกงจริงนะไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนเชื่อแล้วนะเว้ยนะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแค่นี้แหละครับผมทุกคน